สองเรือรบอิหร่านประชิดเรือรบสหรัฐขณะที่เรือพิฆาตติดขีปนาวุธโดนถล่มพังหน่วยราชการลับอิสราเอลเต้นข้อมูลเรือรั่วถึงเยเมนจากที่ท็อปวอร์ค่ะมีการออกมารายงานถึงกลุ่มฮูตีของเยเมนยังคงโจมตีเรือรบสหรัฐและเรือบรรทุกสินค้าเชิงพาณิชย์ในทะเลแดงแต่ในเวลาเดียวกันค่ะบริษัทที่เรียกว่าปะเกนมักจะปรากฏใน Open Source และนักธุรกิจชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของที่แท้จริงทั้งนี้ข่าวเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการเผยแพร่ถึงกรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระบุว่าในเรื่องนี้หน่วยสืบราชการลับและข่าวกรองทางทหารของอิสราเอลกำลังหมกมุ่นอยู่กับคำถามที่ว่าใครที่รั่วไหลข้อมูลไปยังกลุ่มฮูตีเยเมนเกี่ยวกับเจ้าของเรือที่แท้จริงของเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านทะเลแดงหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลยังพยายามที่จะชี้แจงคำถามว่าใครอยู่เบื้องหลังการเตรียมปฏิบัติการทางทหารที่ซับซ้อนมากโดยกลุ่มฮูตีในทะเลแดงและน่านฟ้าเหนือทะเลปฏิบัติการอย่างหนึ่งคือการโจมตีเรือรบอเมริกันโดยกลุ่มเยเมนในขณะที่ลูกเรือกำลังยุ่งอยู่กับการต่อต้านการโจมตีทางอากาศเราจำได้ว่ากลุ่มฮูตีเปิดตัวโดรนหลายตัวเป็นครั้งแรกและวนเวียนอยู่เหนือเรือพาณิชย์และทันทีที่เรือรบอเมริกันเริ่มเปิดใช้งานระบบป้องกันทางอากาศก็มีการโจมตีด้วยเรือความเร็วสูงบนเรือมีการยิงปืนกลหนักและเครื่องยิงลูกระเบิดตามรายงานบางฉบับเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีของกองทัพเรือสหรัฐได้รับความเสียหายอย่างมากต่ออุปกรณ์สื่อสารและการนำทางโดยในความเป็นจริงแล้วโดรนถูกใช้เป็นสิ่งรบกวนสมาธิเท่านั้นอิสราเอลสันนิษฐานว่ากลุ่มติดอาวุธฮูตีได้รับภาพเกี่ยวกับกิจกรรมของเรือรบสหรัฐผ่านดาวเทียมของอิหร่านแต่อิหร่านก็ปฏิเสธการมีส่วนร่วมใดๆในการติดต่อทางทหารกับกลุ่มฮูตีรวมถึงการแบ่งปันข่าวกรองอย่างไรก็ตามค่ะหน่วยข่าวกรองอิสราเอลตั้งใจที่จะระบุตัวเจ้าหน้าที่อิหร่านโดยเฉพาะซึ่งอาจจะอยู่เบื้องหลังการเตรียมปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธเยเมนนอกจากนี้ทบวค่ะยังมีการรายงานอีกว่าการรั่วไหลของข้อมูลทางธุรกิจทำได้ยากยิ่งขึ้นท้ายที่สุดแล้วการให้เหตุผลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของหน่วยงานข่าวกรองอิหร่านนั้นถือว่าดั้งเดิมเกินไปเนื่องจากอิหร่านอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรหลายร้อยครั้งตามคำนิยามแล้วไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของธุรกิจของอิสราเอลดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลที่จะไม่ตำหนิเตหะรานในกรณีนี้แต่ต้องระบุบุคคลที่แท้จริงของการรั่วไหลของข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับเจ้าของเรือและผู้เช่าเหมาลำเรือพาณิชย์ล่าสุดค่ะ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update มีการโพสต์ข้อความรายงานถึงสถานการณ์ปะทะกันในทะเลแดงว่าภายหลังจากการประลองกำลังกันระหว่างกองทัพฮูตีเยเมนกับกองทัพเรือสหรัฐมาหลายครั้งในทะเลแดงจนสหรัฐมีการสั่งถอนเรือรบสองลำหนีขีปนาวุธเยเมนออกจากทะเลแดงและกองเรือบรรทุกเครื่องบินหนีจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สถานการณ์ในทะเลแดงยามนี้ดูเดือดมากขึ้นเมื่อเรือรบอิหร่านสองลำรวมฐานทัพเรือลอยน้ำมาประจำอารักขาเยเมนที่ช่องแคบบับอัลมันดาบและอยู่ใกล้กับเรือรบไอเซนฮาวพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐล่าสุดค่ะสื่ออย่างเป็นทางการของอิสราเอลประกาศว่าเรือรบไอเซนฮาวลำนี้ถูกยิงโจมตีด้วยขีปนาวุธจากกองทัพฮูตีเยเมนทางตอนเหนือของช่องแคบบับอัลมันดาบทะเลแดงจึงทำให้เกิดการดวลกันยกใหม่กองทัพสหรัฐได้มีการยิงสกัดกั้นด้วยขีปนาวุธเกิดการระเบิดดังสนั่นหลายครั้งต่อมาค่ะสื่ออัลจาซีรารายงานว่ากองทัพฮูตีเยเมนปฏิเสธว่าวันนี้พวกเขาไม่ได้ยิงโจมตีเรือรบสหรัฐแต่ไม่ได้มีการให้ข้อมูลว่าถูกเรือรบอิหร่านจริงหรือไม่ ต่อมาค่ะโฆษกของกองทัพฮูตีเยเมนแถลงว่าเรือสินค้า ซี เอ็ม เอ ซี จี เอ็ม กำลังมุ่งหน้าผ่านน่านน้ำเยเมนทะเลแดงไปยังอิสราเอลจึงเตือนสามครั้งว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศห้ามของรัฐบาลแต่กัปตันเรือกลับนิ่งเฉยจึงมีการสั่งยิงขีปนาวุธใส่เรือสามชุดจนเกิดการระเบิดบนเรือต่อมากองทัพเรืออังกฤษยืนยันว่าเยเมนยิงขีปนาวุธโจมตีจากเมืองอัลบราทางตะวันออกของโมคามุ่งเป้าทำลายเรือพาณิชย์ทางตอนเหนือของช่องแคบบับอัลมันดาบแต่อังกฤษก็ไม่กล้าที่จะไปช่วยพลจัตวาทาริกซาเลแห่งกองทัพเรืออังกฤษได้มีการสั่งเพิ่มความพร้อมสูงสุดในการต่อสู้กับกองทัพฮูตีเยเมนในทะเลแดงและฟ้องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้จัดประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือช่วยเหลือสหรัฐและอิสราเอลในทะเลแดงคาดว่ารัสเซียจีนสมาชิกถาวรจะคัดค้านคาดว่าสหรัฐค่ะจะทำการเปิดศึกกับกองทัพฮูตีเยเมนก่อนเพื่อนเพื่อทำการปกป้องอิสราเอลที่กำลังทิ้งระเบิดสังหารพลเรือนปาเลสไตน์จึงเท่ากับมีการผลักดันให้เยเมนมีความชอบธรรมที่จะโจมตีเรือรบและฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางได้เลยเพราะอยู่ในระยะยิงสหรัฐค่ะมีฐานทัพขนาดใหญ่หกแห่งทหารอเมริกันมากกว่า สองหมื่นแปดพัน นายยอมตกเป็นเป้าโจมตีหนึ่งในนั้นค่ะก็คือฐานทัพอากาศอัลดูเดอิดตั้งอยู่ในทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงโดฮากาตาร์เป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการทางทหารที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในตะวันออกกลางถ้าเยเมนโจมตีขีปนาวุธพิสัยกลางหลายร้อยลูกพร้อมกันก็จะสกัดไม่ได้สถานที่แห่งนี้ก็จะละลายกลายเป็นฝุ่นทรายในพริบตาพร้อมกับชีวิตทหารอเมริกันหลายพันนายส่งผลให้ฐานทัพรองในประเทศอื่นๆจะอลเวงสับสนอลหม่านจนอยู่ไม่ได้เหมาะสมกับการถล่มซ้ำด้วยขีปนาวุธกวาดทุกแห่งให้ราบจมไปกับพื้นทรายและคาดว่าระดับรัสเซียจีนอิหร่านต้องมีกลยุทธ์ทีเด็ดอะไรสักอย่างทุบซ้ำสหรัฐแน่นอน